เลอ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อะปูแม่ เฮ้ งับผ้าแต่เช้าเลยเหรอลูก ข้าวปลาไม่กินกินผ้า เอ๊โชว์ฟันโชว์ฟัน โชว์ฟันโชว์ฟัน โชว์ฟันโชว์ฟัน
ระวังหัวโขกนะ
โชว์ฟันโชว์ฟันพี่นกอยู่ไหนคะพี่นกอ๋อ พี่นกเอ้ยพี่นกครับพี่นก ไหนพี่นกอยู่ไหนชี้ดิลูกชี้พี่นก พี่นกครับ อ่ะ
จริงๆก็นิ่ง
เอ๊ะ ปุ่มปิ๊บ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  ปุ่มปิ๊บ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 เอ้ย อย่าพิงไปนะ โอเคไหม ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ ขอบคุณครับ ภูมิครับภูมิภูมิ เอ๊ะ อยากเห็นฟันสองซี่บนจังเลย อยากเห็นฟันสองซี่บนจังเลย
เล่นน้ำไหม ไปเล่นน้ำไหม
อ้าวเปล่า
ปอมแปมไหมปอมแปม
ปอมแปมไหมลูกปอมแปมไหมลูก
ปอมแปมไหมปอมแปม
ปอมแปมปอมแปม
แปมไหม
ไหมลูกปอมแปม เยอะไม่ชี้ เอ็นละเอ็นละชี้ ชี้อะไรเนาะชี้อะไรเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ ภูมิครับภูมิภูมิ น้องภูมิครับ ว้า <laughs> จะนอนต่อจะแล้ว อืม กิ้งดีกว่า